สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแก๋งเห็ดนางฟ้าเนาะ มีเห็ดนางฟ้า แล้วก็ผักกาดสามต้น แก๋งใส่ป๋าแห้งเจ้า แล้วก็มีฟักทองตวยเนาะ แก๋งรวมกั๋นเนี่ย แต่ฟักทองนี่ต้องเอาลงก่อนเพราะมันแข็ง ใจ๊น้ำพริกแก๋งแบบ ใจ๊น้ำพริกแห้งเจ้า แก๋งเห็ดนางฟ้าใส่ป๋า แก๋งผักรวมอะเนาะ แต่ใส่ผักบ่เยอะเจ้า เพราะมันกิ๋นคนเดียวเนาะ ไปเจ้า เฮาไปแก๋งกั๋นเนาะ แก๋งแบบบ้านๆ เมืองๆ เฮานี่แหละเจ้า เอาน้ำพริกแก๋งลงเจ้า ความเผ็ดแล้วแต่ชอบเนาะ ป๋าร้าเจ้า ป๋าร้า เอาต้มด้วยพริกนี่เจ้า เพราะป๋ามันบ่ได้อันนี่เนาะ โอ้ เยอะละ ป๋าร้าไทย เอาฟักทองลงเจ้า ฟักทอง ฟักทองมันแข็งเนาะ โอ้ เผ็ดเจ้า ชิมน้ำดู น้ำแก๋ง มาเน่อเจ้า มาแก๋งผักรวมเจ้า ใส่ฟักทองตวยเนาะ ฟักทองนี่ก็ผ่ากีบใหญ่ใหญ่ บ่ได้จะสุกนี่ <laughs> ซื้อมาซีกเดียวเจ้า บ่ใจ้ซื้อมาเจ้า โห เหม็นป๋าร้าขนาดเลย <coughs> วันๆ ก็บ่ฮู้ทำกับข้าวหยังเนาะ ทำกับข้าววันเว้นวัน บางทีก็ 2 วันครั้งนึ่ง สังเกตลงคลิปเนาะ ถ่ายดินฟ้าอากาศนั่นก็ลงเนาะ บ่เลอะเนี่ย อยู่บนดาดฟ้านี่เจ้า หนาว แหมสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ใค่ <coughs> จะติดลบละ ปี๋นี้ติดลบจ้า ใค่หื้อติดลบ หนาวอีกอะ จะหื้อเดินแอ่วตังนอกนี่คงบ่ไหวอะ แต่ก๋างวันแต่บ่หนาว บ่หนาวนะหื้อน่ะเจ้า อุ่นๆ เวลามันแดดออกเนาะ แต่ก๋างคืนนี่หนาว แต่ถ้าบ่ออกไปอยู่ตี้ป่าแดด เฮาอยู่ในบ้านใส่เสื้อสามตั๋วเจ้า ป้าดาวใส่นี่สามตั๋วเนี่ย เอาโคตรใส่หำกำก่อนนะ โคตรยาวนะ ในห้องนอนอย่างนี้เปิดแอร์ 24 ชั่วโมงเจ้า บ่ได้ปิดเลย ป้าดาวมาทำกับข้าวในครัวเนี่ยนะเจ้า ป้าดาวก็เปิดทิ้งละหั้นน่ะ แอร์นั่นนะ เจ้า ทีนี้ก็เห็ดเนาะ เห็ดกับผัก ผักจะมีปะเลอะ แต่ใส่เพียงสองอย่าง มันจะเยอะไปเจ้า เพราะกิ๋นคนเดียวเนาะ ก็มันกิ๋นคนเดียวอีกอะ น้ำแก้วมันแข็ง เอาลงก่อน โอ้ แต่ถ้าแก๋งแบบนี้นะเจ้า เอาน้ำแก้วเละๆ หน่อยนะเหมาะ เวลาเฮาซดน้ำแก๋งเจ้า มันอร่อย ป๋าเจ้า ป๋าใส่เลย ป๋าจิ๊กโก๋บ้านเฮาอะเจ้า แต่นี่ของญี่ปุ่นก็มีเนาะ ป้าดาวซื้อสดๆ มาตาก เจ้า เอาผักเต็งเจ้า น้ำแก๋งเป๋นฟองเนี่ย จ๋างเกลือแหง่ๆ เลยเจ้า แก๋งเฮานี่ใส่เค็มบ่ได้เจ้าในหม้อ ก็เลยเอาไปใส่ในถ้วยเจ้า เวลาเย็นมาแก๋งแบบนี้นะ มันจะเค็ม ถ้ามันเคี่ยวในหม้อนะ น้ำแก๋งจะเค็ม เพราะฉะนั้นเวลาแก๋งผักเฮาเนี่ยเจ้า บ่ควรใส่เค็มเจ้า ในหม้อเนาะ หอมหอม ซื้อเห็ดนางฟ้ามา ซื้อมาหลายวันละ แต่ใส่ตู้เย็นไว้ แก๋งผักรวม ผักรวม บ่ได้แก๋งเมินแล้วเนาะ แก๋งแบบนี้นะ ใส่เกลือหน้อยเจ้า ผงชูรส ผงชูรส เหมาะละเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ ง่ายๆ แก๋งผักรวม แก๋งเห็ดนางฟ้า ใส่ป๋า ใส่ฟักทอง เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ